ป๋อ ณัฐวุฒิซึ้งจนน้ำตาไหล เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิและสาวเอพรทิพย์ที่หลังจากแต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสาวเอก็ได้กลายมาเป็นแม่ลูกสองอย่างเต็มตัวและได้ห่างหายจากงานในวงการบันเทิงไปซึ่งปัจจุบันน้องภูดิตและน้องเภายังคงฉายแววความหล่อเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่แถมน้องภูดิตนั้นได้หล่อเข้มเหมือนคุณพ่อส่วนทางด้านน้องชายก็หล่อละมุนสไตล์โอป้าแถมยังยิ้มหวานมากๆอีกด้วยล่ะค่ะทำเอาพี่ๆหลายๆคนเองก็แห่มาเป็นแฟนคลับหนุ่มบ้านนี้กันเพียบนอกจากความหล่อน่ารักของลูกๆแล้วสาวเอยังกลับมาฟิตร่างกายหนักจนมีหุ่นที่เป๊ะปังและเธอก็เริ่มกลับมารับงานพิธีกรในวงการบันเทิงบ้างแล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้จะได้เห็นแหละค่ะว่าเด็กๆนั้นมีความกิจกรรมสนุกสนานอยู่ตลอดแถมพ่อป๋อเองก็เป็นพ่อที่อวยภรรยาเก่งมากๆทำเอาแฟนๆเองก็อิจฉาสาวเอก็ไปตามๆกันล่าสุดหนุ่มป๋อก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกชายที่ทำเอาคุณพ่อถึงกับน้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อเห็นลูกชายเริ่มอ่านหนังสือเองสามเล่มรวดเป็นครั้งแรกโดยหนุ่มป๋อนั้นได้ลงแคปชั่นถึงลูกชายด้วยว่าตั้งแต่เล็กวันนี้เป็นวันแรกที่เริ่มอ่านหนังสือเองสามเล่มรวดหันหน้าเข้าผนังอ่านเองเลยจ้าพอน้ำตาไหลอาบแก้มแฮชแท็กโตแล้วลูกชายแฮชแท็กวันนี้เอารางวัลไปแฮชแท็กเผาบอกจะเอาเฟรนช์ฟรายชีสแฮชแท็กผู้บอกขอโอถึงนายกีจากเพชรบุรีแฮชแท็กไปไกลไหมคุณผู้ดีสเจอโมเมนต์นี้เข้าไปทำเอาคนเป็นพ่อถึงกับภูมิใจในตัวลูกชายกันไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเป็นครั้งแรกที่น้องผู้ดิดนั้นตั้งใจทำอะไรมาขนาดนี้คนเป็นพ่อก็ต้องปลาบปลื้มสุดๆเป็นธรรมดา